สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda Accord เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ อี แอล เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบสาม ค่ะ ได้สเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ มี memory สองจุดนะคะ ลายไม้นะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะ พวงมาลัย multifunction กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า กล้องส่องถอย แอร์ ระบบดิจิตอล ม่านไฟฟ้าหลังนะคะ รถสภาพดีมากๆเลยนะคะ มีม่านด้านข้างด้วยนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนนะคะรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ที่ สองหมื่น บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้นะคะ คันนี้มีแอร์ตอนหลังด้วย แนะนำรถคันนี้เลยค่ะ รถขับดีมากๆเลยนะคะ มีปุ่มสตาร์ทด้วยนะคะ ขับดีพร้อมใช้ค่ะ หรูหรามากๆเลยนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ ได้สเกิร์ตรอบคัน ได้เครื่องยนต์ วีเทค อีกต่างหากนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ กว้างนั่งสบายเลยค่ะ Accord ไม่ต้องพูดถึงถึงความกว้างเลยนะคะ ท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะ สองจุดศูนย์ อี แอล เกียร์ออโต้ ปี สิบสาม ค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ